สุนัขจิ้งจอกกับกา กาตัวหนึ่งชื่อ กาก้า บินไปเจอก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ที่แผงขายเนื้อในตลาด มันดีใจมาก รีบคาบก้อนเนื้อนั้น แล้วบินไปเกาะที่กิ่งไม้สูง เพื่อจะกินอย่างสบายใจ ในขณะเดียวกัน สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง เดินผ่านมา มันหิวโซ และกำลังมองหาอาหาร เมื่อมันเห็นกาก้ากับก้อนเนื้อในปาก น้ำลายของมันก็สอเต็มปาก สวัสดีจ้ะ คุณกาก้าเพื่อนรัก สุนัขจิ้งจอกทักทายด้วยน้ำเสียงหวาน วันนี้เธอดูสวยจังเลย ขนของเธอดำขลับเป็นเงางามจริงๆ กาก้าได้ยินคำชมก็รู้สึกภูมิใจ มันพยักหน้ารับ แต่ก็ยังคาบก้อนเนื้อไว้ในปากแน่น ไม่ยอมพูดอะไรตอบ สุนัขจิ้งจอกเห็นว่าแผนแรกไม่ได้ผล จึงพูดต่อว่าไม่เพียงแต่ขนที่สวยงามนะ ดวงตาของเธอก็กลมโตสดใสเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าเลย กาก้ายิ่งรู้สึกดีใจมากขึ้นไปอีก มันขยับปีกเล็กน้อยอย่างเขินอาย แต่ก็ยังคงเงียบและไม่ปล่อยก้อนเนื้อออกจากปาก สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แกล้งทำหน้าเศร้าและพูดว่า แต่ก็น่าเสียดายนะ ที่สัตว์ที่สวยงามอย่างเธอ กลับไม่มีเสียงที่ไพเราะเหมือนรูปร่างหน้าตา ถ้าเธอร้องเพลงได้ เธอคงจะเป็นราชินีของนกทั้งปวงอย่างแน่นอน ครั้งนี้กาก้าทนไม่ได้ มันอยากจะพิสูจน์ให้สุนัขจิ้งจอกเห็นว่ามันไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่เสียงของมันก็ไพเราะเช่นกัน กาก้าอ้าปากกว้างเพื่อจะเปล่งเสียงร้อง กา กา ออกมาสุดเสียงทันทีที่มันอ้าปากก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ก็หลุดร่วงลงมาจากปากของมันทันที สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์รีบวิ่งเข้าไปคาบก้อนเนื้อนั้น แล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้กาก้ายืนโง่อยู่บนกิ่งไม้ มันได้เรียนรู้ว่าไม่ควรหลงเชื่อคำเยินยอของคนที่หวังผลประโยชน์